รดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสโตรกนะคะ หรือว่าโรคเส้นเลือดสมองนั่นเอง ซึ่งเราคุยกับท่านประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนิลนนท์อยู่นะคะ อาจารย์กำลังจะเล่าให้เราฟังว่าระหว่างเส้นเลือดแตกกับเส้นเลือดตีบมีอาการต่างกันยังไงคะอาจารย์จะได้แยกได้เนอะเพราะว่าอาจารย์เล่าให้ฟังว่าถ้าตีบมีโอกาสเป็นอย่างไร
ครับ
รักษาอย่างไร ถ้าแตกเป็นอย่างไรบ้างค่ะอาจารย์
ชนิดแตกกับชนิดตีบเนี่ยเราสามารถแยกกันโดยผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
มีโอกาสถูกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำว่า ซี ที ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช้เครื่องมือ
เพราะว่ายาที่ที่เขาเอาเข้ามารักษาเนี่ยมันจะไปคนละทางเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตีบเราจะฉีดยาทำให้เลือดไม่แข็งตัว
อ๋อ ละลายอา
แต่ถ้าแตกก็จะเป็นยาอีกชุดหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยพอบอกได้
ๆค่ะ ค่ะ
ถ้าหลอดเลือดแตกปุ๊บเนี่ยมันจะมีความดันเพิ่มขึ้นความดันในกะโหลก
เพราะว่าเลือดมันจะไหลออกมาเพราะมันแตกเลือดมันต้องมาอ๋อมันก็จะความดัน
ถูกต้องอยู่ข้างใน มันจะปวดหัวรุนแรง ไม่ใช่ปวดหัวทั่วๆไป
อ๋อ
ปวดรุนแรงมาก
มันจะปวดฉับพลันเลยไหมคะปื๊ดอย่างงี้เลยคะอ๋อ
ปวดเฉียบพลันรุนแรง และปวดชนิดที่ว่าปวดไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน อันดับที่สองคืออาเจียน อันที่สามคือซึมลง
ภายในเวลาเท่าไรคะอาจารย์
เร็วมาก ไม่ใช่ซึมแบบซึมกระทือนะ
อาๆๆค่ะๆ
<laughs> ซึมคือความรู้สติลดลง
แล้วก็สลบ
แล้วก็หมดสติไปถ้าเป็นรุนแรง
แล้วก็อ๋อแล้วก็ล้มสลบไป
ถูกต้อง
ตีบเหรอคะอาการประมาณ
ตีบก็จะเราแนะนำให้จำว่า เอฟ เอ เอส ที
F A fast เนี่ยเหรอคะ fast รวดเร็วเนี่ยนะคะอะฮะ
ใช่ครับ fast ครับครับเอา fast ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
F ก็คือ face ก็คือหน้าเบี้ยว
อ๋อ
มุมปากตกลงสองคือ
หน้าเป็นอัมพาต
arm A R M arm
อา แขน
คือแขน แขนยกแขนไม่ขึ้น แต่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นรุนแรงถึงขนาดยกไม่ขึ้นเลย ยกและตกลง
อ่อนแรงอ่อนแรงอาค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ S ก็คือ speech คือการพูด
อา
อาจจะพูดไม่ได้ นึกคำไม่ออก พูดไม่ชัด
เหมือนลิ้นคับปาก
อ่าถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
อย่างงี้ไปอ๋ออันนี้ก็คือเส้นเลือดตีบ
ใช่
อา
อันนี้อาจจะเป็นได้ทั้งตีบและแตกนะอันนี้คือสโตรกอาการเหมือนกัน
อ๋อตีบและแตกด้วยอ๋อ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ T
ตัว T ก็คือเวลา time นะครับ คือความสำคัญของเวลา เป็นปุ๊บต้องรีบมาทันทีเราจะได้แก้ไขได้ทัน
อืม ค่ะ ถ้ามีสามตัวคือ เอฟ เอ เอส ปุ๊บต้อง T ทันที
ใช่ครับต้องมาทันที
อา
แล้วแนะนำให้เรียก หนึ่งหกหกเก้า ไม่แนะนำให้มาเอง เรียก หนึ่งหกหกเก้า
ทำไมอะคะอาจารย์ขับรถยังไหว
เราอาจจะคิดว่ากว่าจะเรียกกว่าจะโทรกว่าจะมานะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเขาเป็นหวอแล้วก็
อาๆค่ะ อ๋อมาได้เร็ว
ไอ้พวกไอ้รถไอ้
ต้องหลีกๆอาๆ
ไอ้ไอ้วันเว รถเมล์สวนอะไรเนี่ยไปได้หมดนะครับ
สวนได้หมด อา
อันนั้นอันนี้สำคัญ อันนี้เป็น
นี่ป้องกันได้ไหมอาจารย์คะ
โอ้ข้อดีนะครับ คือสโตรกฟังดูแล้วเหมือนเป็นโรคร้าย
น่ากลัวเออค่ะ
แต่ข้อดีของมันคือองค์ความรู้มันชัดและมันเยอะพอสมควรที่เราจะบอกคนว่าสโตรกนั้นรักษาได้
อาๆ
แต่ท่านต้องเร็ว
อา ค่ะ
และสโตรกนั้นป้องกันได้
อ๋อ
และไม่ใช่ป้องกันได้ สิบ ยี่สิบ ป้องกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ๊ยเหรอคะ?
ก็เราเรียกว่าบัญญัติสิบประการ
ค่ะ
ก็มีสี่โรคนะครับ
ค่ะ
และหกพฤติกรรมที่เราจะต้องดูแลมัน สี่โรคก็มีโรคที่เรารู้จักกันดีอยู่นะครับ คือความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ เออ
แปดสิบ ถ้าเกินนี้ก็จะต้องระมัดระวังละ
อืม
แล้วจะต้องไปให้แพทย์ดูว่า
ค่ะ ร้อยสาตัวบนร้อยสามสิบตัวล่าง
จะต้องทำไง
แปดสิบ
ถูกต้องครับอันทางแก้ก็
ค่ะ คุมความดัน
คุมความดัน
ค่ะ
โดยเริ่มจากงดเค็ม
อา
อย่าไปกินเค็ม
ค่ะ
เหล้า
อย่ากินเหล้า อา
กาแฟ
อ๋อ กาแฟด้วยเหรอคะอาจารย์?
กาแฟก็ทำให้ความดันขึ้น
อา
นะ อารมณ์เครียดอะไรต่างๆก็ทำให้ความดันขึ้น
ค่ะๆ ค่ะ
น้ำหนักที่เกินก็ทำให้ความดันขึ้น อันที่สองคือเบาหวาน
เบาหวานอืม
เบาหวานอันที่สามก็ไขมันในเลือดสูงนะ ไขมันในเลือดสูงก็
อ๋อค่ะคอเลสเตอรอลสูงทั้งหลาย
กินคากิน้อยๆหน่อยนะ
<laughs> ครีมเทียม อะไรอย่างเงี้ย
อันที่สี่ก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ค่ะ
หกพฤติกรรมเบอร์หนึ่งเลยก็คือภาวะอ้วน
ค่ะ
หรือน้ำหนักเกินนะครับ อันนี้สำคัญมากและเป็นโรคที่ถูกมองข้าม
ค่ะ
อันที่สองคือออกกำลังกาย
สอง อา
นะ ออกกำลังกายมันก็จะส่งเสริมช่วยดูแลเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้ดูแลเรื่องอารมณ์
ค่ะ
ดูแลอะไรต่างๆได้ ที่สามก็เป็นเรื่องของการทานผักผลไม้
อันที่สาม อืมเกี่ยวด้วยนะคะ
ในคนเบาหวานเนี่ยก็เพลาเรื่องผลไม้ เน้นผักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สี่ก็เป็นเหล้า
อ๋อ ต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์
เหล้านี่เหล้านี่สำคัญกับเรื่องเส้นเลือดแตก
อ๋อ
นะครับ ในในในปัจจัยต่างๆเนี่ยมันจะมีบางอย่างตีบบางอย่างแตก
อา
เหล้าเนี่ยแตกนะฮะ
อ๋อ
บุหรี่นะฮะบุหรี่
อาบุหรี่
บุหรี่ก็ทำให้เส้นเลือดตีบ
ค่ะ
นะนอกเหนือจากมะเร็งปอดกับถุงลมโป่งพองแล้วนะข้อสุดท้ายคือความเครียด
อา อ
ความเครียดืที่ทำร้ายเรามากกว่าที่คิดนะครับ
ม ค่ะ
เครียดทั้งกายเครียดทั้งใจก็ทำร้ายเรามากนะแล้วมันส่งเสริมกันความเครียดก็ทำให้ความดันสูงนอนไม่หลับสี่โรคหกพฤติกรรมเนี่ยเป็นการศึกษาที่เขา
ค่ะ ค่ะ ทำกันมานานแล้ว
ทำกันมา
อืม
ทำกันมาแล้วชัดเจนมาก
ค่ะอืม
การอดนอนการอดนอนนี่ก็ตัวสำคัญ
ค่ะ
การออกกำลังเนี่ยช่วยแก้ปัญหาได้เป็นส่วนใหญ่ของพฤติกรรมทั้งหมด
อาโอ้โฮ
ครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยทางศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชเนี่ยกำลังจะมีกิจกรรมมากมาย เข้าไปติดตามกิจกรรมกันได้นะคะในเว็บไซต์ของทาง
ครับเชิญชวนนะครับ
เอ่อ เว็บไซต์ของศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชด้วย วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะอาจารย์ขา ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัย
ครับ ขอบพระคุณครับ
นิลนนท์นะคะ ประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชนั่นเอง และนี่คือรายการชีวิตชีวาในเช้าวันอาทิตย์นี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ ลาท่านผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะได้ความรู้ในการดูแลเรื่องของหลอดเลือดหัวใจไปแล้วเดี๋ยวจะมาติดตามบรรยากาศสนุกสนานกับบรรยากาศในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบ กันที่จังหวัดชลบุรีและระยองกันนะคะบรรยากาศสนุกสนานเฮฮากันมากเลยสนุกขนาดไหนต้องไปติดตามกันและขอบคุณมากๆค่ะสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรา ซี พี แรม นะคะ วี จี for Love อาหารจาก Plant Based และ Creator อาหารสำหรับผู้สูงอายุด้วยอร่อยจริงๆวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันแรกเลยไปปราสาทสัจธรรมก็ได้เห็นวิธีการแกะสลักนะคะแล้วก็ได้เห็นวิธีการเข้าไม้ที่เป็นลักษณะของโบราณซึ่งที่ตรงนั้นน่ะจะไม่มีการใช้ตะปูเลยก็รู้สึกประทับใจแล้วก็อากาศร้อนนิดนึงแต่ในปราสาทก็เริ่มเย็นสบายดี
มากับรายการชีวิตชีวานะคะมาสองรอบแล้วค่ะสนุกมากเลยนะคะแล้วมีประโยชน์มากด้วยค่ะได้ได้ฟังได้เห็นอะไรต่างๆที่ไม่เคยเห็นนะคะ
ดูรายการทุกอาทิตย์แล้วก็ฟังทุกวันที่ร้อยหกอะค่ะอยากจะมาตั้งหลายหนแล้วค่ะเพียงแต่ยังหาเวลาว่างไม่ได้แล้วก็ตอนบ่ายก็ไปกราบพระอาจารย์พระพระอาจารย์สุชาติค่ะ
หลวงพ่อก็สอนธรรมะให้เราแบบมีสติในการใช้ชีวิตได้ชิมข้าวต้มปลากระพงค่ะต้มปลากระพงปลาเป็นชิ้นๆไม่คาวอร่อยมากๆแล้วก็ต้มจับฉ่ายค่ะแล้วก็ราดหน้าปลาเต้าซี่ค่ะก็ได้ชิมทุกอย่างเลยนะคะอร่อยมากๆอาหารอร่อยที่สุดชอบมากเลย
ทานข้าวต้มปลาค่ะข้าวต้มปลาแล้วก็จะมีราดหน้าแล้วก็จับฉ่ายใช้ได้ค่ะอร่อยค่ะเพราะราดหน้าปลาเต้าซี่อร่อยปลาชิ้นใหญ่ดีข้าวต้มปลาก็โอเคนะคะ จับฉ่ายเนี่ยคิดไว้เลยว่าเดี๋ยวถ้าถ้าหน้าตอนทานเจต้องต้องเป็นลูกค้าแน่ๆเลยอร่อยค่ะ
สัปดาห์หน้า โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ห้ามพลาดนะคะ